กินข้าว ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง
เอาพร้อมกัน ผัดผักบุ้งใส่หมูมา กินไงอยู่ไง อาหารจานเดียว แต่จานผู้ พี่น้องนะ
ร้านของไง
อืม
ผัดเบิดมันบ่
อืม ไปเบิด นี่แต่ก็จะว่า
ผัดผักเอา โอ้ย แซ่บคือเขา
ใช่ปะ
อืม เดี๋ยวแต่จะย้อนผัดไป
งานคุณนึงไปถ่ายให้ถึงจ้ะ เป็นจังไง เข้มบ่
อืม
ถ้าชิมแต่มันก็ยังนัวๆนะพอกินกับข้าวก็พอดีนะ
แม่นผักบุ้ง ผัดอะไร
ผักกันบางอย่างก็เป็นเบิดเลยทุกคน
อย่างที่ว่า ข้าวผัดเนี่ยนะกินอู้ยกินแต่ผัก จะซื้อก็แซ่บเหมือนกัน
อืม
ไปผัดแต่น้ำมันหอย
เอาคือผัดของใช่ป่ะอืม
โอ้ มามามา
Thank you. ตักข้าวหลาย เอ้าคือบ่เอาลงมากินลูกชิ้นนะ บ่เสียดอก มากิน
ฮะ
แต่จอยกินหยังมื้อคืน
อืม
กินหยังมื้อคืน
ตำหมึกแดง
แต่มันซะ
อืม แดง
ก็สิบ่ได้จ่งไว้ มันเสียบ่แม่นหยัง สิเสีย
อืม
ผมมีต้นหอมเนาะตอน
อืม เจ้าก็เขาสุก
บ่คือแต่น่ะ ตะเลาะใหญ่น่ะ
พ่อใหญ่หล่อใหญ่พ่อใหญ่เสีย
เสียงเพลงเหรอ
เก็บอยู่หม้องลุงหลานเลย
อืม เอา
แซ่บแซ่บแกงเห็ดพะเนาะ
ไปที่โอ้เหรอ
อืม มาแล้วเออ เป็นที่ว่าข้ามออน
อืม
บ่เข้า
ทุ่งเดียวบ่อิ่มพะเนาะ
จักถุงจั่งอิ่ม
สอง
หือ
เข้าหมอ
อืม
สาม
ถามแก
เอาสิบนาทีแล้วบ่เนี่ยพี่น้อง
สามกับทุเลาแล้วสาม
หืม อืมนอนตลาด
ฮะ
ของคนนั่งอยู่สองสูงของอีเสียอยู่นั่นมีเจอ อืม จะว่าดื้อเนี่ยแต่แบบนี้เจอเจอบางคนก็เบิดเลยเด้ เจ้านี้เบิดกับเบิดของอีเสียคือของอีเสีย <laughs> แล้วมันสี่ขาดกัน เบิดกับเบิดของอีเสียคือของอีเสียเพิ่นมา
อืม
วางเลยได้ไหม
อันตรายเลยของเฮานี่
อืม
เอามาไม่แต่เฮ็ดเฮามันหมดโอ้ยอันตราย
อืมทำก็ได้ยังไงแล้วบ่เอา บางคนจะเจ็ดอาจจะเข้ามาหา มาซอนนี่
ไม่ใช่
รอบหนึ่งวะ
อ๋อ
พวกรอบกลางนี่แล้ว
อืม
อันตรายตรงนั้น
ได้มาอีกคือกัน
โอ้ก็นั่นล่ะนึก
เขาก็ฝากมาเยอะอ่ะ
ห้องถามว่ามีแต่ห้องเฮาบ่แต่เพิ่นว่าอืม
เราอีเดียวอะไรเบิด
อืม มีแต่ของเฮามันอันตราย
ไปมาซ้อนไปเก็บคุณมือมือนั้นอีซ้อไปโอ้ยมันก็คือจังก้นกวดกองใบมันมันโผล่มามา
อืม
ฝนมันตก
แมวกูจะเจิงสันเด้ระวังมันมันได้โผล่ขึ้นเก็บเลยเด้อนี่ยังมีเด้ออยู่บ้านมันหักแกเขาไปอยากไปอ่ะ ก็ได้มันเดิมแกนะมันเป็นกระสะเนาะมันจะได้ออกมานะ
อืม
มันก็ มันมีหลายอย่างมันแก่แหละเขาก็ไปอยากไปไปมันมีคนซื้อ
ปล่อยปลาไว้แนวเนาะ
อืม
มันเสือมันยังเนาะ
มันแจ้งย่างจะกินหยังเลยมั้ย
หึ
คิดว่า
คิดบ่ออกก็บ่ต้องคิดมัน ยามหิวจั่งหาเมื่อย
มีอยู่หันหน้ากากหมู
อื้อ เมื่อยคิด หาทันก็ทันหาบ่ทันกินหยังก็กินไป คิดหลายก็เมื่อยมันบ่ทันมาฮอดมันฟ้าวคิดหัวมัน
ถ้าต้องซื้อไข่มาแบบ หาพระทานเขาก็เจียวไข่เนื้อขันเหนียวก็แล้วไป
แม่น
ไม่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 
เอาอยู่บ่ข้าวถ้าเอาเนี่ย
บ่
อืมฟังให้ผมนะ อืมอืม
หลายเกิน
ขอบคุณนะคะทุกคน
อืม
ขอบคุณสำหรับคำไอ โอ้ยบ่าวบุฟเฟ่